โอ้ถือว่าเป็นข่าวที่แมนยูรอคอยหรือเปล่านะครับมีรายงานว่าบาร์ซ่าจ่อคว้าตัวมาคัส แรชฟอร์ดยืมตัวพ่วงออปชั่นซื้อขาดนะครับ รายงานข่าวจากเดลติกรายงานเมื่อกี้ครับบอกว่าบาร์เซโลนาคืบหน้าในการเซ็นสัญญากับดรแรชครับมาคัส แรชฟอร์ดของปีศาจแดงแมนยูหลังยื่นข้อเสนอขอยืมตัวพ่วงออปชั่นซื้อขาดนะครับ บาร์ซ่าเนี่ยได้ยื่นข้อเสนอผ่านทางเอเย่นคนกลางโดยที่พวกเขาเนี่ยขอยืมแรชฟอร์ดไปใช้ในฤดูกาลหน้าและยังมีการสอดใส่ออปชั่นซื้อขาดเอาไว้ด้วย แมนยูครับน่าจะกระพือปีกเลยแบบนี้ก็ได้ยินข่าวไปเนี่ยนะ ก็เห็นพ้องกับข้อเสนอของบาร์ซ่ามากๆและถึงแม้ว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ยการเจรจาจะยังไม่ถึงขั้นปิดดีลแต่การเจรจาเข้าสู่ช่วงสุดท้ายแล้วนะครับบาร์เซโลนาเนี่ยต้องการตัวรุกริมเส้นเพิ่มเติมและผ่านการเป็นข่าวกันว่าเตะแบบนิโก้วิลเลียมรวมไปถึงหลุยส์ดีอาร์ตของลิเวอร์พูลแต่ก็คว้าตัวไม่สำเร็จ มาคัส แรชฟอร์ดเป็นเป้าหมายของพวกเขาในช่วงที่ผ่านมานะเช่นกันแหละก็คุยมาตลอดฮานซี่ ฟลิกก็ได้พูดคุยกับทางแรชฟอร์ดไปบ้าง พร้อมอนุมัติให้สโมสรเนี่ยเซ็นสัญญากับแรชฟอร์ดเลยนะครับ การเซ็นสัญญาแรชฟอร์ดไปร่วมทีมในแบบยืมตัวก่อนนั้นน่ะจะยังช่วยบาร์ซ่าที่ต้องการบริหารสถานการณ์การเงินของพวกเขาอย่างระมัดระวัง แรชฟอร์ดครับโดนปล่อยยืมตัวไปอยู่กับวิลล่าในครึ่งหลังของฤดูกาลที่ผ่านมาทำไปสี่ประตูกับหกแอสซิสต์จากการลงเล่นสิบเจ็ดเกมทุกรายการ แล้วเผอิญว่าแรชฟอร์ดเนี่ยไปเจออาการเจ็บแฮมสตริงเล่นงานในเดือนเมษายนจนทำให้เขาพลาดการลงเล่นในช่วงสี่เกมสุดท้ายของซีซั่นรวมถึงไม่ติดทีมชาติอังกฤษชุดล่าสุดที่พบกับอันดอร่าแล้วก็เซเนกัลในเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา แล้วพอเขาหมดสัญญายืมตัวกลับไปที่แมนยูใช่ไหมสโมสรก็ให้เวลาเขาพักเพิ่มเติมเพื่อที่จะได้ไปตามหาทีมใหม่เสีย และต้องแยกซ้อมจากทีมชุดใหญ่เมื่อเขาเดินทางกลับมารายงานตัวสำหรับปรีซีซั่นนะครับผม ก็น่าจะเป็นข่าวดีทั้งแมนยูแล้วก็แรชฟอร์ดเองนะครับในการที่อยากจะแยกทางกับแมนยูเต็มแก่ เรอัลมาดริดตกลงต่อสัญญาทิโบ กูตัวครับเพิ่มเลยจนถึงปีสองพันยี่สิบเจ็ด สื่อมาก้าครับสายมาดริดเองนะครับรายงานบอกว่าเรอัลมาดริดครับพบข้อตกลงกับทิโบ กูตัวและในด่านมือหนึ่งของพวกเขาเพื่อที่จะขยายสัญญาเพิ่มออกไปจนถึงปีสองพันยี่สิบเจ็ด สัญญาปัจจุบันของมือกาววัยสามสิบสามปีอย่างคูตัวจะหมดลงในซัมเมอร์ปีหน้าแต่สัญญาใหม่จะขยายเพิ่มออกไปจนถึงปีสองพันยี่สิบเจ็ด โดยมีโดยไม่มีการใส่เงื่อนไขใดๆเอาไว้สำหรับการขยายเพิ่มตอนนี้เหลือเพียงแค่เรอัลมาดริดประกาศการต่อสัญญากับคูตัวอย่างเป็นทางการเท่านั้นโดยที่คูตัวเนี่ยจะกลับมาเริ่มต้นปรีซีซั่นในวันที่สี่สิงหาคม ข่าวก่อนหน้านี้ครับรายงานก็บอกว่าการต่อสัญญาอาจจะรวมเงื่อนไขขยายสัญญาเพิ่มอีกหนึ่งปีโดยขึ้นอยู่กับจำนวนเกมที่ลงสนามแต่มาดริดเนี่ยยังคงยืนยันในนโยบายที่ให้นักเตะอายุมากกว่าสามสิบปีขยายเพิ่มไปทีละปีนะครับ พวกเขาเนี่ยตกลงสัญญาใหม่ของคูตัวตั้งแต่เนิ่นๆนะครับเพื่อไม่ให้ซ้ำรอยแบบลูก้าโมดริชแล้วก็ลูคัสบาสเกสที่การเจรจายืดเยื้อจนถึงช่วงสุดท้ายของสัญญา เรอัลมาดริดครับยังคงมีศรัทธาในตัวของทิโบ กูตัวเต็มเปี่ยมจากที่เขารีบจับข้อต่อสัญญาเนี่ย แถมมาดริดเองยังปฏิเสธโอกาสในการดึงผู้รักษาประตูระดับท็อปคนอื่นเข้ามาสู่ทีมตลอดช่วงซีซั่นที่ผ่านมานะครับ ทิโบ กูตัวเนี่ยยังคงเป็นมือหนึ่งของมาดริดอย่างไม่มีข้อกังขานะจากที่ชาบี้อลอนโซ่เนี่ยยังให้เขาเฝ้าเสาในศึกชิงแชมป์สโมสรโลกนะยังไว้ใจ ไว้เนื้อเชื่อใจ นอกจากนี้ครับยังมีรายงานว่าบราฮิม ดิอาซครับจะเป็นนักเตะอีกรายที่ได้รับการขยายสัญญาเพิ่มออกไปจากปัจจุบันนะที่จะหมดลงในปี สองพันยี่สิบเจ็ด นะครับผมก็รอดูแล้วกัน คูตัวในวัย สามสิบ ปีเนี่ยก็ถือว่าขอไปคูตัว สามสิบสาม แล้วนะครับก็ยังได้ขยายจนถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด ยังเชื่อมั่นในฝีมือนะครับ สถานการณ์ของเอริกเทนฮากเองก็ถือว่าน่าสนใจครับเทนฮากโอ้โหเดบิวต์ครับ เดบิวต์มาที่ไหนได้ครับโอ้โหแพ้นะครับแพ้ฟลาเมงโก้ ห้าหนึ่ง นะครับ ขอแค่อย่าเจ็บก็พอนะจากด้านของเอริกเทนฮากครับให้สัมภาษณ์นะครับไม่แคร์ผลปรีซีซั่นหลังเดบิวต์โดนยับเลย เอริกเทนฮากครับนายใหญ่ของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับยืนยันว่าเขาไม่ได้ใส่ใจกับสกอร์ในเกมช่วงปรีซีซั่นหลังไปโดนฟลาเมงโก้รุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบ ปีเนี่ยยิงยับเยิน หนึ่งห้า ซึ่งเป็นนัดเปิดตัวของเขาด้วยนะครับ เทนฮากเข้ามารับงานในถิ่นไบอารีนาต่อจากชาบี้ อลอนโซ่ตอนซัมเมอร์ที่ผ่านมาอย่างไรก็ตามเขาเปิดตัวได้อย่างย่ำแย่เมื่อคืนที่ผ่านมา เทนฮากก็เปิดใจครับหลังจากแพ้ ห้าหนึ่ง เขาบอกว่า ผลการแข่งขันดูแย่นะแต่ผมก็ไม่ได้แคร์เรื่องผลการแข่งขันของปรีซีซั่นแต่เราก็ต้องไม่แพ้ด้วยสกอร์ที่ห่างแบบนี้ แต่สิ่งสำคัญสำหรับตัวผมนั้นก็คือผมไม่ได้เสียนักเตะคนใดไปเลย หากเกมนี้ลงเตะช้ากว่านี้ก็น่าจะดีนะ ที่เลเวอร์คูเซ่นนั้นเรายังคงมีความคาดหวังสูงมากแม้พวกนักเตะจะยังเป็นหนุ่มอยู่แต่เราก็ต้องไม่ตัดสินพวกเขารุนแรงเกินไป ฉะนั้นของลูคัสฮาดริกี้ครับนายทวารก็กล่าวเสริมมาว่า ผมเข้าใจว่าพวกเขาส่งทีมผสมกับทีมอาชีพลงเล่นเหมือนเราแต่นี่คือบทเรียนที่ดีสำหรับนักเตะดาวรุ่งที่ได้ลงแข่งขันในระดับสูงแบบนี้ ไม่สงสัยเลยว่าที่นี่จะมีนักเตะมากความสามารถแล้วก็ก้าวขึ้นมาเล่นในยุโรปตลอดเวลา พวกเขาทำให้ผมประทับใจมากและสมควรชนะแล้วนะครับผมอันนี้ก็คือการเปิดใจนะครับผม ไปดูมูรินโญ่กันหน่อยนะครับน้ำมูเองครับเขาก็เปิดใจนะบอกว่า สุดท้ายก็คงจะกลับไปคุมทีมที่โปรตุเกสนะครับน่าจะจับงานคุมทีมในโปรตุเกสบ้านเกิดนะ ล่าสุดครับน้ำมูครับโจเซ่ มูรินโญ่บอกว่าสักวันจะกลับไปจับงานคุมทีมในบ้านเกิดโปรตุเกสอีกครั้งแถมยืนยันจะไม่รอให้ถึงบั้นปลายของเส้นทางอาชีพถึงค่อยกลับไป มูรินโญ่พาปอร์โต้คว้าแชมป์แชมเปี้ยนลีกก่อนจะย้ายไปคุมเชลซีในปี สองพันสี่ และตอนนี้เขากำลังทำหน้าที่ให้กับเฟเนร์บาเช่ซึ่งเป็นงานกุนซือครั้งที่ สิบเอ็ด ของตัวเขา โค้ชวัย หกสิบสอง ปีอย่างมูรินโญ่นะครับเหลือสัญญากับทางเฟเนร์บาเช่อยู่ปีนึงและเขายืนยันว่าจะกลับไปสู่โปรตุเกสในอนาคตแต่ก็ยังจะไม่เกิดขึ้นในช่วงเร็วๆนี้ มูรินโญ่บอกกับสปอร์ตทีวีบอกว่า ผมจะกลับไปโปรตุเกสแน่นอนมันยังไม่เกิดขึ้นตอนนี้หรอกนะแต่จะเกิดขึ้นในอนาคต ไม่ใช่เพราะผมรู้สึกว่าผมเป็นไม้ใกล้ฝั่งผมรู้สึกห่างไกลจากนั้นเยอะผมไม่อยากกลับไปโปรตุเกสเพื่อวางมือหรือกลับไปในช่วงสุดท้ายของเส้นทางอาชีพของผมผมอยากจะกลับไปสู่โปรตุเกสในช่วงที่เส้นทางอาชีพของผมยังบินสูงยังมีสุขภาพที่ดีและแข็งแรงทั้งกายและก็ใจผมจะกลับไปแน่นอน เมื่อถูกถามว่าเขาจะอยากทำงานกุนซือในระดับสโมสรต่อไปหรือผันตัวไปคุมทีมชาติโปรตุเกสเขาบอกว่าอะไรก็ได้ เมื่อเร็วๆนี้เขาก็เพิ่งปฏิเสธที่บอกว่าได้พูดคุยกับสหพันธ์ฟุตบอลโปรตุเกสสำหรับการรับงานคุมทีมชาติและปีก่อนก็เปิดเผยว่าเขาเคยปัดโอกาสคุมฝอยทองไปสองครั้งนะครับ สำหรับน้ามูโจเซ่มูรินโญ่ อันนี้ก็ถือว่าไม่ปิดโอกาสในอนาคตอีกหน่อยเนี่ย ก็จะกลับไปอยู่บ้านเกิดนะครับไปคุมทีมจับงานคุมทีมนะครับ ฝากไปด้วยมาชอมหันครับกรกฎาล่าแต้มลุ้นนะส่งบินเดือดชิงรางวัลเด็ดๆเลยนะครับตามนี้ครับกิจกรรมก็จัดตั้งแต่สัปดาห์ที่หนึ่งสัปดาห์ที่สองสัปดาห์ที่สามสัปดาห์ที่สี่นะครับ จนกว่าจะหมดกิจกรรมครับนู่นๆนะสิ้นเดือนกรกฎาคมถ้าใครสนใจก็แอดไลน์ไปที่ แอท ยู เอส สามหกห้า ได้เลยอย่าลืมมีแอดอำนาจด้วยนะครับทุกท่านทุกคนอ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะขอบพระคุณมากครับ ที่รับฟังข่าวสารเดี๋ยวมีข่าวสารใหม่ๆครับอัปเดตให้พี่น้องฟังแบบต่อเนื่องเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังแบบยาวๆนะครับอย่าลืมพักผ่อนกันให้เยอะๆนะครับช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับ ผมก็น่าจะเริ่มเจ็บคงเจ็บคอนะครับแต่ก็ต้องไปต้มหาน้ำองน้ำอุ่นกินหน่อยนะเพื่อที่ได้ล้างคอหน่อยครับอ่ะขอบพระคุณมากครับจัดไปให้วัยรุ่น